ก็สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับไอ้เจ้าตีบุรัมเนี่ยหลังจากที่ได้พร จากพระอิศวรแล้วใช่ไหม แม้ตั้งแต่พระมารายนี้พระนารายณ์ก็ยังทำไม่สามารถที่จะสังหารตัวเองได้ ทีนี้ก็ จึง เสด็จ ทำตามอำเภอใจยักษาทศทิศไม่ต่ออุลากลัวเดชเดชากุมพันมีจิตอิจฉาทรลักษ์จะร่วมรถรักนางสวรรค์อันเป็นบริจาเทวันกันทั่วชั้นภพฐานี นี่นะครับหลังจากที่ได้พรจากพระอิศวร พระนารายณ์ไม่สามารถจะปราบได้แล้วนะครับก็กำเริบเสบสาร นะครับแต่ง ไปเที่ยว นะครับถึงชั้นจาตุมมหาลิกาจาตุมมหาราชทำอำนาจสะเทือน อันไหวไล่โมเทวาสุลาลัยตกใจอื้ออึงทั้งเมืองฟ้าเชยชิดพิศวาสนางสวรรค์ แล้วไปชั้นดาวดึงสาล่วงขึ้นไปถึงชั้นยามาจนพิภพดุสิตาอันโอราน อีกชั้นนิมมานนรดิต ทั้งปรมิตไพศาลไขว่คว้านางฟ้ายุพาผานล้อวีวิปานไม่สมประดี ท่านลองคิดดูกันแล้วกันว่าโอ้ได้พรจากพระอิศวรมาแล้ว ละลานไปทั่วไล่ตั้งแต่นางฟ้านะครับไปชิมชดรส รักบริจาเทวานของพระเป็นเจ้า หนึ่งชั้นจาตุมมหาราชิกาสอง ชั้นอะไรเลยชั้นดาวดึงสา สามชั้นยามาสี่ชั้นดุสิตาห้า ชั้นนิมมานรดีหกชั้นปรินิม นิมมานรดีคิดดูนางฟ้าหกชั้นไอตีบุรัมมันไปทั่วเลย นะครับไปข่มเหงรังแก นะครับชิดเชยในหนังสือเขียนว่าเชยชิดพิศวาสนางสวรรค์นั่นก็แสดงว่านางฟ้านางสวรรค์ที่หกชั้นนี่ ไอตีบุรัมมันไปย่ำยีมาแล้วนะครับนะมันก็ปล่อยพิษปล่อยอะไรของมันไว้เยอะแยะเลย ทีนี้เมื่อได้ เชยชิดนางสวรรค์เสร็จแล้วก็กลับลงมาดิ ก็ที่เมืองมันโสรสนั่นแหละ หลังจากนั้นนะครับนะโอ้โหสองเทวานางฟ้า เห็น ไอ้เจ้าตีบุรัมเนี่ยครับไปย่ำยีก็ไปฟ้องพระอิศวร ไปฟ้องพระอิศวรว่าไอ้ตีบุรัมนี้มาย่ำยีถึงพิภพเมืองสวรรค์7ชั้นเลย ด้วยพรพระอิศวรท่านให้ไป พระอิศวรเมื่อทราบเช่นนั้นก็โอ้โห ไอ้ตีบุรัมนี่มันรับปากกูซะอย่างดิบอย่างดีว่าจะอยู่ในทศพิธธรรมไม่เกื้อในสิ่งที่ไม่ที่ดีดี ไม่กลัวเกื้อใน เอาคำเชื่อสาสาฐานแต่ที่ไหนได้ มันเล่นสนางฟ้า สุราลัยตั้งแต่ชั้น ตั้ง6ชั้น เดือดร้อนสิครับพระอิศวรได้ฟังแค่นั้น กิ้วโกรธ กริ้วโกรธนะกริ้วโกรธดังเพลิงกาฬเลยแหละ เพราะว่าบางทีนะคนเราจะถ้าให้ ได้แล้วก็ยังดื้อดึงยังทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามอยู่ก็สมควร พระอิศวร ตรัสเช่นนั้นแล้ว ก็จึงให้จุติบทจุติบาทเนี่ยไปเชิญ พระนารายณ์ กับพระพรหมมา ปรากฏว่าเพื่อจะไปปราบตีบุรัมเพราะว่าตัวเองให้พรไว้ไงคนอื่นไม่สามารถที่จะ พระนารายณ์ซึ่งมีหน้าที่ในการปราบปรามนั้นก็ไม่สามารถจะปราบปรามได้ แต่ก็ไปเชิญพระนารายณ์กับ พรหมเมธมานะเพื่อจะปราบตีบุรัม ให้ จิตุบทจิตุบาทไปเชิญ โอ้โหตัวนี้แหละครับเป็นศึกใหญ่เลย ซึ่งตีบุรัมนั้น ก็ หลังจากที่นะครับไปเชยชมนางฟ้าเทวดาอยู่บนสวรรค์ได้หนำใจก็กลับลงมา ทีนี้นะเมื่อ เทวดานางฟ้าสุรลัยไปแจ้งพระอิศวรแล้วก็ได้ไป เชิญเท้า เชิญพระพรหมพระนารายณ์มาปราบนะครับก็ปรากฏว่า ในการปราบปรามครั้งนี้ก็ปรากฏว่า ไม่ประสบผลสำเร็จ ในครั้งแรก